ขอแนะนำร้านสปอนเซอร์ของเรา Cookie Land Shop บริการรับเติมเกม One Punch Man และเกมมือถืออื่นๆ สะดวก รวดเร็ว ปลอดภัย จดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมาย เติมสนุกไม่สะดุดต้อง Cookie Land Shop ลิงก์เพจร้านอยู่ใต้คอมเมนต์เลยนะครับ
อันยองครับ ก็ขอกราบสวัสดีชาว One Punch Man The Strongest กันด้วยนะครับผม วันนี้ก็มาพบกับผม ZeEWeiR นะ และ EP นี้เนี่ยก็เป็น EP ที่ 23 ของเซิร์ฟเวอร์ 712 แล้วนะครับผม ซึ่งเดี๋ยว EP นี้นะผมจะพาทุกคนนะผมมา ส่อง top เซิร์ฟกันนะผมว่า top เซิร์ฟเนี่ย พลังไปถึงไหนแล้วนะ หรือว่าแบบตัวละครในทีมของ top เซิร์ฟเวอร์ 712 เนี่ยจะตึงขนาดไหนนะผม โอเค แต่ว่าก่อนที่จะไปดู top เซิร์ฟเนี่ย เดี๋ยวผมจะพาไปดูที่ อันดับพลังของผมก่อนเลยนะว่าอันดับพลังของผมเนี่ยอยู่อันดับที่เท่าไหร่แล้วนะ ต้องขอบอกก่อนเลยนะว่าผมไม่ได้ดันมาหลายวันแล้วนะ <laughs> ก็คือพลังผมเนี่ยค้างอยู่ที่ 5 ล้านกว่าแบบนานนานล้านแล้วนะ แบบ หลายอาทิตย์อยู่นะทุกคนคือผมแบบ ไม่ได้ดันเลยอะ <laughs> เอาตรงๆ คือเข้ามาทำ quest เฉยๆนะทุกคน ถ้าใครที่ดูคลิปของผมแบบบ่อยๆหรือว่าเป็นประจำเนี่ยก็จะรู้ว่า ผมค้างอยู่ที่ 5 ล้านกว่าแบบมานานแล้วนะ <laughs> คือผมไม่ได้ดันเลยนะผมโอเคก็ไม่เป็นไรนะคืออันดับพลังผมอยู่อันดับที่26 ของเซิร์ฟเวอร์นะพลังอยู่ที่5 ล้าน 9นะผมจริงๆผมถ้าผมดันนะผมน่าจะไปประมาณ 7-8 ล้านแล้วแหละนะ ผมไม่ดันเนี่ย <laughs> โอเคแล้วก็พันด่านนะผมพันด่านอยู่อันดับที่54นะผม โอเคส่วนตัวละครสุดแกร่งนะผมกาโร่นะอยู่อันดับที่31ของเซิร์ฟเวอร์นะผมกิวอยู่อันดับที่1เหมือนเดิมนะผมโอเค เดี๋ยวผมขอไปดูก่อนว่าอันไหนผมยังไม่ได้ทำมั้ง เพราะว่าผมก็เพิ่งเข้ามาเหมือนกันนะเพิ่งทำ quest อะไรเสร็จก็ อัด quest อัดคลิปให้ทุกคนดูเลยนะผม อัด quest เฉยเมื่อกี้จะพูด ว่า quest ไงทำ quest อัด quest เฉยเลย จะพูดว่าอัด quest ละ <coughs> โอเคเดี๋ยวผมมาตีบอสก่อนแล้วกันนะเพราะว่า บอสคิวยังไม่ได้ตีเลยนะผมโอ้โห มาตีเอาของก่อนนะเนี่ยอย่าลืมตีด้วยนะทุกคน ตีเลย <coughs> ชึบ ตีตีตีเพื่อแบบมีโอกาสได้ของทองไงตีบอสเนี่ย <coughs> มันก็มีโอกาสได้กับไม่ได้นะ ส่วนมากจะไม่ได้นะ <laughs> เพราะว่าดวงเกลือเกินนะผม เกลือจริงเกลือจริง ชึบโอเคตีครบ3รอบแล้วก็ พอนะผมสำหรับตีบอสคิวนะครบ3รอบพอ นี่คนอื่น โอ้โหยังมีคนตีโบลอสร่าง2อยู่เหรอ SR บวก ส่วนมากจะเน้นไปที่ อะไรอะร่างอันนี้นะร่าง1นะร่าง SR นะผม ร่างนี้ก็มีคนตีแค่2คนเองนะผมแต่ก็ไม่เป็นไรนะแล้วแต่ทีมนะถ้าทีมแบบ ใครไหวแบบ damage เยอะๆเงี้ยทุกคนแบบ เนี่ย damage สัก 2,000 ล้านขึ้นไปอย่างเงี้ยถ้าตีไหวก็มาตีบอลอส SR บวกได้นะผมเพราะว่าของมันก็แบบมีโอกาสได้ของดีกว่านะ เนี่ย ใครที่แบบทีมตีแรงตีไหวก็มาตีได้นะผมสำหรับ โบลอส SR บวกนะผมแต่ว่าผมตีไม่ไหวนะ <laughs> โอเคเดี๋ยวเราไปส่อง top เซิร์ฟกันเลยดีกว่านะผม มา เริ่มตั้งแต่ top 1นะผมนี่ top 1ก็จะเป็น หัวกิวของเรานะ แต่ว่าเขาซ่อนตัวดิ จะส่องทีมยังไงเนี่ย <laughs> ไปส่อง จะส่องทีมยังไงเนี่ยเขาซ่อนตัว เนี่ยนี่ไงทีมเขาก็จะมี มาส่องใน arena ก็ได้ทีมเขาก็จะมีแบบ โกเกสึเอสเอ้ย UR กาโล UR กระบองเหล็ก UR เกโล UR โซนิกนะแล้วก็ไอเมดูซ่านะผมแต่ว่าคือผมอยากส่องพวกอุปกรณ์อะไรด้วยอ่ะทุกคนมันเขาซ่อนตัว โอ้โห top 2ก็ซ่อนคือ top เซิร์ฟ เขาซ่อนหมดเลยอ่ะโอ้โหเนี่ย อันนี้ top 4อ่ะเขาไม่ซ่อนเป็นพี่ชายของผมเองนะพี่สมาร์ทนะผมมาเดี๋ยวผมมาส่องพี่สมาร์ทก็ได้นะผมเนี่ย โอเคตัวแรกของพี่สมาร์ทนะก็จะเป็นซูเปอร์ดักชาย SR บวกนะพลังอยู่ที่ 1,300,000นะผมโอ้โหขนาดเป็นตัว SR บวกนะเนี่ยพลังอยู่ที่ 1,300,000 เกือบ 400,000 แล้วอ่ะ ตาเฉพาะเป็น3ดาวนะผมตาระดับ S นะ ส่วน ไอ้นี้เขาเรียกว่าอะไรอะ item เฉพาะนะ2ดาวนะผม ของก็จะเป็นHP HP นะผม HP เปอร์เซ็นต์ HP ป้องกันแล้วก็ HP ป้องกันนะผมก็อาจจะเกลือนะคือผมก็เกลือเหมือนกันนะผมใส่ของเท่าที่มีไปก่อนนะผมแต่ว่าพลังถือว่าเยอะนะผม หนึ่งตัวเนี่ยอยู่ที่ประมาณแสนเอ้ยล้านสามถึงล้านสี่นะ เยอะเยอะเยอะแล้วก็การ buff จะเป็น โจมตีน่าจะเกลือแหละทุกคนนี่อันนี้ไม่มี HP นะก็เลยใส่โจมตีไปก่อนการ buff ก็จะเป็นอันนี้เขาไม่ได้รีนะพี่สมาร์ทเขาไม่ได้รีนะผม ก็ใส่แบบ pure ๆไปเลยนะแผ่นก็ยังไม่ได้ปลดนะผม โอ้โหขนาดแผ่นยังไม่กดยังไม่ปลดการ buff ยังไม่ได้รีแบบพลังอยู่ที่1,300,000ถือว่าเยอะมากเลยนะทุกคน แต่ว่า ตาเฉพาะนี่3ดาวนะของก็ใส่เท่าที่มีนะผมโอเคเดี๋ยวเราไปดูที่ตัวต่อไปนะผมเป็นกาโร่ UR นะผมแน่นอนว่าจัดเต็มแน่นอนนะสำหรับกาโร่ UR นะผมของ พี่สมาร์ทนะ ก็ ตานักบวชเนี่ยอยู่ที่4ดาวนะโหโคตรสุดนะผมส่วนไอเทมเฉพาะนะอยู่ที่2ดาวนะผม แล้วก็อุปกรณ์ก็HP เปอร์เซ็นต์นะแบบแน่นๆนะผมนี่ HP เปอร์เซ็นต์ HP เปอร์เซ็นต์ HP เปอร์เซ็นต์แล้วก็ HP ป้องกันนะชิ้นนี้น่าจะเกลือนะผมแต่ว่าอัพดาวแบบสุดมากนะผมสำหรับกาโร่ UR นะผมโอเคมาดูที่การ buff กันบ้างนะผมการ buff ก็จะเป็น การ buff สีทองนะเป็น HP นะผม เอฟเฟกต์ดัดแปลงก็จะมีเป็นโบนัส speed โบนัส HP ลดป้องกันพลังโจมตีแล้วก็พลัง HP นะผมก็น่าจะเกลือเหมือนกันนะ แต่ว่ากาโร่เนี่ยแนะนำให้หาเป็น โบนัส HP นะผม3แถวได้จะดีมากนะผมสำหรับกาโร่นะ มาดูที่การ buff ต่อสู้กันบ้างนะผมการ buff ต่อสู้เนี่ยก็จะเป็นเพิ่ม HP เหมือนกันนะผมเพราะว่ากาโร่เนี่ยมันตีแรงตามค่าเลือดนะผม ก็ เอฟเฟกต์ดัดแปลงเนี่ยจะมีเป็นผลต้านทาน ลดป้องกันอัตรา critical พลัง HP ผลต้านทานนะผลต้านทาน2แถวถือว่าดีนะแบบต้านทาน2แถวเลยนะ แบบเพิ่มพลังเยอะนะผมเพราะว่ากาโร่น่าจะเน้นไปที่ต้านทานอยู่แล้วนะผม ให้ผมไปดูมานะผลต้านทานแล้วก็ พวกอะไรอีกอะ ต้านอะไรสักอย่างนะ ผมก็จำไม่ได้ละแล้วก็ไอการ buff พิเศษนะผมเพิ่ม HP เหมือนกันนะเป็นอัตรา damage 2แถวนะผมแล้วก็พลัง HP 1แถวนะผมแล้วก็พลังป้องกัน2แถว <laughs> น่าจะเกลือเหมือนกันนะแต่ว่าอัตรา damage 2แถวถือว่าดีมากๆแล้วผมเกือบจะดีสุดๆแล้วถ้ามี3แถวนะแต่ว่าอัตรา damage 2แถวก็ถือว่าแบบเล่นได้แล้วนะผมถือว่าค่อนข้างที่จะดีเลยนะผมสำหรับ อัตรา damage 2แถวนะมาดูที่แผ่นทักษะกันบ้างนะผม แผ่นทักษะก็จะใส่เป็นโอ้โหกำแพงแข็งเวล7โอ้ my god <laughs> โคตรสุดนะผมกำแพงแข็งเวล7นะ ก็ใส่เป็น3แผ่นเลยนะผมกำแพงแข็งนะที่เหลือก็จะใส่เป็นแทงทะลุนะผม3แถวเอ้ย3แผ่นนะผม3แถวเฉย แทงทะลุ3แล้วก็กำแพงแข็งแบบ3เลยนะผม ก็ประมาณนี้นะสำหรับกาโร่ UR นะผมพลังอยู่ที่5ล้านนะผมตัวเดียวโอ้โหสุดจิตเอ้ยสุดจริงโอ้โหสุดจิตเฉย โอ้โหกาโร่เขาอยู่อันดับที่ top 5เลยนะผมโอ้โห สุดสุดสุด สุดจริงสุดจริงสุดจิตสุดจริง <laughs> สุดจริงเฉยโอเคเดี๋ยวตัวต่อไปนะผมจะเป็น จีนอส UR นะผมโอ้โห บอกเลยว่า จีนอส UR น่าจะเน้นเป็น โจมตีนะผมซึ่งโจมตีโอ้โหค่อนข้างที่จะเกลือนะ <laughs> โอ้โหคือน่าจะเกลือแหละทุกคนของก็จะมีเป็นประมาณนี้นะผมสำหรับจีนอส UR นะ ก็ไม่ได้สุดเท่าไหร่นะเพราะว่าของค่อนข้างที่จะเกลือนะผม การ buff ก็ไหนดูดิว่ารีไหมรีอยู่นะผมนี่ก็ใส่เท่าที่มีนะนี่เป็นอัตราลด damage 1แถวแล้วก็อัตราลด damage อัตรา damage 1แถวแล้วก็อัตราลด damage 1แถวนะผมโอเคก็ คือยังไงก็รีไว้แบบคร่าวๆนะแบบพอใช้แล้วก็อันมันก็มีแบบอันที่ใช้ไม่ได้แล้วก็พอใช้นะผม ส่วนแผ่นทักษะก็จะใส่เป็น แผ่นทักษะนรกนะผมสองแถวเอ้ย2แผ่นนะแล้วก็แผ่นกระแพงแข็งนะ1แถวนะผมโอเค ก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับจีนอส UR นะพลังอยู่ที่2,500,000นะผมตัวเดียวนะโอ้โห สุดๆแล้วก็จะมีเป็นฟูบุกิไม่ต้องรีวิวหรอกมั้งทุกคนเพราะว่าคงไม่มีใครปั้นสุดหรอกนะ <laughs> เนี่ยของก็แบบใส่ไปงั้นแหละนะทุกคน เดี๋ยวไปตัวต่อไปเลยนะผม เกียโร UR นะผมซึ่งเกียโร UR เนี่ยโอ้โห ก็ เขาจะเน้น เป็นโจมตีนะผมสำหรับเกียโร UR นะ เขาเป็น passive 2ด้วยนะผมโอ้โหโคตรสุดนะผมเกียโร passive 2นะ แต่ว่าเขาจะเน้นเป็นโจมตีเลยนะผมแต่ว่าเกียโรผมเนี่ยเน้นเป็น HP นะ ผมก็สงสัยอยู่นะตอนแรกผมสงสัยนะว่าเกียโรมันใส่2อย่างได้หรือเปล่าแบบเซตโจมตีแล้วก็เซต HP นะมาดู ท็อปเซอร์เขาใส่ก็จริงด้วยนะผมเขาใส่เป็นโจมตีได้นะผมสำหรับเกียโร UR นะใครที่แบบเน้น damage แบบเริ่มต้นมาเหมือน G4 เงี้ยใส่โจมตีเลยนะผมบอกเลยว่ารุนแรงนะ โอเคมาดูที่การ buff กันบ้างนะผมการ buff เนี่ยจะเน้นเป็น HP บ้างนะผมแล้วก็โจมตีบ้างแต่ว่าถ้าจะเน้นเป็นแบบโจมตีแบบสุดๆไปเลยก็ใส่โจมตีให้หมดเลยก็ได้นะผมถ้าแบบจะเน้นแบบเปิดแรงๆเหมือน G4 UR เงี้ย <laughs> ก็ การ buff ปีศาจอาจจะ ใส่เป็น HP นะผมสีทองนะเพิ่ม HP แล้วก็ อะไรเนี่ยลดป้องกัน3แถว <laughs> 3แถวเลยโอ้โหเกลือจัดเลยแล้วก็จะมีเป็นการ buff ขั้นมังกรนะเพิ่ม HP เหมือนกันนะผมอันนี้ไม่ได้รีนะแบบกดคร่าวๆไว้ก่อนนะผมแล้วก็อันนี้จะเป็นเพิ่ม H เพิ่มโจมตีนะผมเป็นผลแม่นยำพลังป้องกันแล้วก็พลัง HP โอ้โห ป้องกันมาเต็มนะผมแล้วก็แผ่นทักษะก็ได้เป็นกำแพงแข็งแผ่นต่อต้านแล้วก็แผ่นทักษะนรกนะผมแบบเริ่ม turn มาแล้วก็แบบเปิดแบบแรงๆเจ็บๆเงี้ย ตัวสุดท้ายก็จะเป็นราชาใต้ดินนะผมซึ่งราชาใต้ดินเนี่ยก็ใส่เป็นโจมตีนะผมนี่แล้วก็มี HP ชิ้นหนึ่งนะ พวกตาพวกทักอะไร item เฉพาะก็ประมาณนี้นะผม การ buff ก็นี่ ใส่โจมตีหมดเลยนะการ buff อันนี้ก็น่าจะใส่คร่าวๆไปแหละทุกคนเพราะว่าน่าจะไม่ได้ปั้นแล้วนะผมแต่ว่าพลังอยู่ที่1.2 ล้านถือว่าเยอะอยู่นะผม เกโลอยู่ที่2.3 ล้านนะโอเคก็ ประมาณนี้นะผมสำหรับ top 4ของเซิร์ฟเวอร์นะผมเดี๋ยวผมจะรีวิวแบบไวๆเลยแล้วกันนะจะได้ถึง top 10ไวๆนะ <laughs> คือผมรีวิวแบบพี่ชายแบบ ยังไงอะเหมือนมารีวิวพี่ชายตัวเองอะ <laughs> คือเปิดทุกตัวเปิดทุกอย่างนะ <laughs> แต่ว่าพี่เขาไม่ได้ซ่อนทีมด้วยแหละนะก็เลยแบบรีวิวแบบไปเลยนะผม โอเคมาดูที่ top 5 กันบ้างนะผม top 5 ก็จะมีเป็น Silver Fang นะผม อันนี้ก็ ไม่ได้ปั้นสุดอยู่แล้วนะ ไปดูที่เกโล UR กันเลยดีกว่านะผม เกโล UR top 4 จะเน้นเป็นโจมตีนะก็จะใส่เป็นโจมตีเลยนะผม นี่แผ่นทักษะก็ประมาณนี้นะ เอาแบบเร็วๆเลยนะทุกคน นี่ ก็จะเน้นเป็นโจมตีนะผมสำหรับ top 5 นะเกโลนะผม จะเน้นเป็นโจมตีเลยนะผม แล้วเขาจะใส่เป็นปู่บอมมาด้วย ปู่บอมไม่ต้องรีวิวบอกว่าทุกคนแล้วก็จะมีเป็น กาโล UR นะผม พลังอยู่ที่5,300,000นะผม โอ้โห ดูตาดิ ตาโคตรสุด ตา 5 ดาวนะผม ไอเทมเฉพาะ 2 ดาวนะ โอ้โห คือแบบอุปกรณ์ก็จัดเต็มนะ HP เปอร์เซ็นต์ทุกช่องนะผม โอ้โห ส่วนอันนี้ก็ สุดจัดนะผม โอ้โห ถือว่าสุดมากนะ การ buff เขานะผมสำหรับ top 5 นะ โห ตาก็สุดแล้วอะแผ่นทักษะก็ใส่เป็นกำแพงแข็งแล้วผม 3 แผ่น แล้วก็แทงทะลุ 3 แผ่นนะ ประมาณนี้นะผม ราชาลึกก็ไม่มีอะไรมากนะผม เน้นเป็นโจมตีนะ การ buff ก็ไม่ได้รีนะผม ใส่แบบไปก่อนนะ จีนอส UR นะผม เน้นเป็น HP ความเร็วนะ แล้วก็ เอ้ย ไม่ใช่ HP ความเร็ว โจมตีนะผม โจมตีความเร็ว แล้วก็โจมตีป้องกันก็มีบ้างนะผม แล้วก็การ buff ก็เน้นเป็นโจมตีนะผม นี่ก็ไม่ได้รีเหมือนกันนะ อันนี้ก็ใส่แผ่นเดียวนะผม เป็นแผ่น damage ไล่โจมตีนะผม โอเค พลังอยู่ที่ 1,800,000 นะ ซิลแฟง โอเค หมดแล้วเหรอ โอเค หมดแล้ว ต่อไปนะผม top 6 นะผม โอ้โห top 6 คือแบบตัวแน่นนะ ตัวค่อนข้างที่จะแบบ แน่นเลยนะผม พลังรวมทีมอยู่ประมาณ12 ล้านเลยนะ โอ้โห ตัว UR เขาแบบแน่นมากนะ <laughs> ตัว UR 5 ตัว แล้วก็ ตัว SR บวกตัวหนึ่งนะ โอ้โห เฮ้ย ราชาในลึก อาวุธ เฉพาะ 3 ดาวด้วยนะผม โห สุดจัด อันนี้ โอ้โห ของอุปกรณ์ก็จะเน้นเป็นโจมตีนะผมสำหรับราชาในลึกนะ กาโร่ก็จะเน้นเป็น HP นะผม เพราะว่ามันตีตามค่าเลือดนะผม อย่างที่บอกไป โอเค พวกการ buff ก็ประมาณนี้นะผม นี่ก็กาโร่เนี่ยจะสุดกว่าเพื่อนนะ นี่ แผ่นทักษะก็ประมาณนี้นะผม ส่วนมากเขาก็จะใส่เป็นกำแพงแข็งแล้วก็แทงทะลุนะผมสำหรับกาโร่ UR นะ ส่วนโกเกสึนะผม โกเกสึก็จะเน้นเป็นโจมตีนะผม อาวุธเฉพาะ 3 ดาวด้วย ตาเฉพาะก็ 3 ดาวนะ การ buff ก็จะมีเป็นประมาณนี้นะผม ไม่ได้รีเหมือนกันนะ แผ่นทักษะก็ประมาณนี้นะผม เป็นแผ่นฉีกขาดนะ โอเค ต่อไปเป็นเกียโรนะผม เกียโรก็จะเน้นเป็น โจมตีเหมือนกันนะคนนี้โอเค อาวุธเฉพาะ 3 ดาวด้วยนะผม passive 2ด้วย โอ้โห สุดจัด แล้วก็เป็นตามังกร 3 ดาวนะผม การ buff ก็ประมาณนี้นะ รีบ้างแล้วนะผม รีบ้างแบบคร่าวๆนะผม ส่วนแผ่นทักษะก็ประมาณนี้นะ เป็นกำแพงแข็งแล้วก็แผ่นทักษะนรกนะผม โอเค ต่อมานะผม กระบองเหล็ก UR นะผม อาวุธเฉพาะ 3 ดาวนะ คนนี้แบบสุดทุกทัวร์จริงๆนะผมโอ้โห3ดาวมาเลยอะ แล้วก็จะมีเป็นตาระดับ S 3ดาวเหมือนกันนะผมเน้นเป็นโจมตีนะ การ buff ก็จะเป็นโจมตีเหมือนกันนะผมนี่ ก็รีแบบรีมาแน่นอยู่พอสมควรนะแต่ว่า ออฟยังไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะผมโอเค ต่อมาแผ่นทักษะนะแผ่นทักษะก็จะใส่แบบน่าจะใส่แบบคร่าวๆไปก่อนแหละมั้งทุกคนใส่เป็นคมดาบแล้วก็ใส่เป็นแผ่นโจมตีเต็มกำลังนะผมโอเค ต่อมาไปนะเป็นทัศมากินะผมทัศมากิก็ไอเทมเฉพาะ2ดาวแล้วก็ตาเฉพาะ2ดาวนะเน้นเป็นโจมตีนะผมโอเค การ buff ก็ประมาณนี้นะยังไม่ได้รีนะผมใส่เป็นแบบคร่าวๆก่อนเหมือนกันนะผม แผ่นก็ยังไม่ได้ปลดนะโอเคประมาณนี้นะผมสำหรับ top 6ของเซิร์ฟเวอร์นะผมต่อมา top 7นะผม top 7ก็จะมีเป็น ซอมบี้แมนนะผมโอ้โหก็แน่นอนอยู่แล้วนะว่าซอมบี้แมน NR บวกเนี่ย จะใส่เป็นความไวนะเพราะว่าเป็นตัว buff speed นะผม เพราะว่าเขาไม่น่าจะได้ทำโซนิก5ดาวนะเขาก็เลยมาทำซอมบี้แมน5ดาวแทนนะผมเอ้ย5ซอมบี้แมน SR บวกแทนนะมาซอมบี้แมน5ดาวได้ไง ซอมบี้แมน SR บวกแทนนะผมโอเค ของก็จะใส่เป็นความเร็วแน่นอนนะผมนี่ การ buff ก็ไม่ได้รีนะโอเคตัวต่อไปนะผมเป็นกาโร่ UR นะของก็นี่เป็น HP อัตรา critical HP โจมตี HP damage คีแล้วก็ HP HP นะผม ตาเฉพาะ4ดาวนะแล้วก็ไอเทมเฉพาะ2ดาวนะผมการ buff ก็จะเป็นประมาณนี้นะผมอุ้ย อัตรา damage 3แถวนะผมโอ้โหคือแบบอันนี้คือสวยเลยนะแบบการ buff ค่อนข้างจะแบบสวยแบบโคตรๆอ่ะทุกคนคือไม่มีป้องกันคือแบบโคตรสวยแต่อันนี้ก็คือโคตรสวยเลยนะแบบ ไอเป็นเอาไปลงแบบข้ามเซิร์ฟได้อะทุกคนแบบอัตรา damage 3แถวเพิ่ม damage โบนัสอีกอะ โอ้โหจะสวยไปไหนนะคือถ้าไม่มีป้องกันคือแบบสวยมากเลยนะผมสำหรับ การ buff ชิ้นนี้นะผมสวยจริงสวยจริงอันนี้ ส่วนแผ่นรักษาก็จะ มีเป็นแผ่นกำลังนะผม1แผ่นนะกำแพงแข็ง2แผ่นนะผมแล้วก็แท่งทะลุ2แผ่นแล้วจะมีเป็นคมดาบเวล5นะผม1แผ่นนะผม โอเค เฮ้ย <laughs> เมื่อกี้มันพลิกด้านโอเคไม่รู้ว่าในจอในกล้องมันจะเห็นหรือเปล่านะมันพลิกด้าน <laughs> โอเคต่อมาเป็นเกียโรนะผมเกียโร UR โอ้โห เน้นเป็นโจมตีนะผมโจมตีเหมือนกันนะเดี๋ยวผมต้องไปใส่เกียโร UR เน้นเป็นโจมตีเหมือนกันละทุกคน เห็นเขาเล่นกันนะอยากเล่นบ้างเน้นเป็นโจมตีน่าสนใจเหมือนกันนะทุกคนเกียโร UR โอเคอันนี้ก็จะเน้นเป็นโจมตีนะผมการ buff ก็ประมาณนี้นะรีมาคร่าวๆแล้วแหละแผ่นรักษายังไม่ได้ปลดนะผมต่อมาเป็นซุปเปอร์ดักชายนะผมซุปเปอร์ดักชายก็ใส่ของแบบคร่าวๆนะนี่ ก็ไม่ได้องไม่อัพนะไอเทมเฉพาะยังไม่ได้อัพนะผมแต่อาดาวเนี่ยอัพไปแล้ว เน้นเป็น HP นะผมการ buff ก็ยังไม่ได้รีนะแผ่นทักษะก็ยังไม่ได้ปลดเหมือนกันนะผม ต่อมาราชาเล็ก LR บวกก็ไอเทมเฉพาะก็ตามนี้เลยนะผมเน้นเป็นโจมตีนะ ไอเทมเฉพาะหรือว่าตาเฉพาะนะก็4ดาวนะผมไอเทมเฉพาะ2ดาว การ buff ก็ประมาณนี้นะรีแบบมาแบบคร่าวๆแล้วนะผมวันนั้นต่อสู้2แถวนะ ถือว่าใช้ได้นะผมการ buff อันนี้นะ ส่วนแผ่นทักษะเน้นเป็นแผ่นทักษะนรกแผ่นฉีกขาดแล้วก็แผ่นกำลังนะ อาจจะใส่คร่าวๆไปก่อนนะผม เพราะว่าไม่มีแผ่นทักษะเหลือแล้ว อันนี้ไม่น่าจะต้องรีวิวนะเอามาใส่เฉยๆมั้งนะครับผม โอเคต่อมานะผม top 8ของเซิร์ฟเวอร์นะพลังอยู่ที่8,300,000นะผมโอ้โหตัวละคร UR สุดเหมือนกันนะ สำหรับ top 8ของเซิร์ฟเวอร์นะผม ก็จะมีเป็นกระบองเหล็กนะผมนี่ของก็ประมาณนี้เลยนะ สำหรับ top 8นะผมโอ้โหสุดสุดเหมือนกันนะผมสำหรับ top 8นะ <coughs> ของก็อันนี้ top 8เกียโรจะเน้นเป็น HP นะผมตาเฉพาะ3ดาวนะผมโอเคของก็จะมีเป็นประมาณนี้เลยนะผม ต่อมาซูเปอร์ดักชายนะผมซูเปอร์ดักชายก็ของประมาณนี้เลยนะแบบใส่ว่าข้าวไปก่อนนะผมการ buff ก็ยังไม่ได้รีนะโอเค <coughs> ต่อมาเป็น G-Not UR นะผมเน้นเป็นโจมตีแน่นอนอยู่แล้วนะการ buff ก็จะเน้นเป็นโจมตีนะผมรีคร่าวๆแล้วเหมือนกันนะ <coughs> แผ่นทักษะก็จะมีเป็นประมาณนี้นะผมโอเค ทัสึมากิก็เน้นเป็นโจมตีเหมือนกันนะผมการ buff ก็ รีมาแล้วคร่าวๆนะผมแผ่นทักษะปลดไปแล้ว1ช่องนะ โอเค ต่อมา top 9นะผม X1 นะ พลังอยู่ที่8,100,000นะผม ก็จะมีเป็นโซนิก5ดาวนะผม กาโร่ UR พลังอยู่ที่3,700,000นะถือว่าสุดค่อนข้างจะแบบสุดเลยนะผมสำหรับกาโร่ UR นะ X1 นะผม <coughs> โอเคประมาณนี้นะ แล้วก็จะมีเป็นอันนี้ไม่น่าจะต้องรีวิวนะผม2ตัวนี้แล้วจะมีเป็นราชาเทลึก SR บวกนะผมเน้นเป็นโจมตีนะ โอเคการเบาก็ไม่ได้รีนะผมใส่คร่าวๆเหมือนกันนะแผ่นทักษะปลดแค่แผ่นเดียวนะผมเพราะว่า ทรัพยากร หลักๆเนี่ยจะเน้นไปที่กาโร่ UR ตัวเดียวเลยนะผมพลังอยู่ที่3,700,000เลยนะตัวเดียวนะผมถือว่าสุดเหมือนกันนะผม สำหรับ X1 นะผม คนสุดท้ายนะผมของเซิร์ฟเวอร์712นะ top เซิร์ฟ1-10นะผมคนสุดท้ายก็ ซ่อนตัว ไป1ตัวแล้วผมแต่ว่า arena อยู่ top 4เลยนะผม ถือว่าสุดเหมือนกันนะสำหรับ top 10ของเซิร์ฟเวอร์นะผม ทัศมากินะ ของก็น่าจะใส่เป็นคร่าวๆอยู่แล้วนะผม เพราะว่า damage ทรัพยากรหลักๆเนี่ยเน้นไปที่กาโร่ UR นะผมโห โอเคก็สุดเหมือนกันนะแต่ว่าพลังกาโร่ UR เนี่ยอยู่ที่2,800,000นะผมโอเค การ buff ก็รีมาแล้วคร่าวๆเหมือนกันนะผมโอเค ส่วนแผ่นทักษะก็มีแผ่นกำลังเวล7อยู่1แผ่นนะผมแล้วก็แผ่นแทงทะลุ2แผ่นแล้วก็กำแพงแข็ง1แผ่นนะผมโอเค อันนี้ซุปเปอร์ดักชายนะผมก็น่าจะใส่ของคร่าวๆเหมือนกันนะผมโอเค ก็ไม่มีอะไรมากนะอันนี้ไม่ได้ใส่ของนะผม อันนี้เป็นคออัศวินจักรกลนะ ของก็ใส่คร่าวๆนะผมเนี่ยเป็น HP อัศวินจักรกลนะผม NR บวกด้วย โอเคก็ประมาณนี้นะผมเขาน่าจะซ่อนตัวไปหลายตัวอยู่นะผมโอเค ก็ประมาณนี้นะผมสำหรับ คลิปวิดีโอนี้นะหรือว่า EP นี้นะผมมาส่อง top เซิร์ฟให้ ทุกคนดูนะผมโอ้โหเป็นไงกันบ้างครับโอ้โหเซิร์ฟเวอร์712นะถือว่า ตึงทุกคนเลยนะผมสำหรับ top เซิร์ฟเวอร์1 ถึง 10นะโอ้โห ตึงมากนะผมตึงมากแต่ว่าคือผมอยากติด1ใน 10นะแต่ว่าไม่ดันพลังไงประเด็นนะ <laughs> โอเคทุกคนคลิปนี้ก็น่าจะมีเท่านี้แหละนะครับผมใครที่ชอบคลิปนี้เนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะแล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ